ลูกพายของเรา action นะครับ นั่งจุ๋ยนะครับ เรียกว่านั่งจุ๋ยนะครับ เท่มาก นี่สุดเท่สุดหล่อครับ ถ่าย ท่าหล่อนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ท่ากระชากใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นี่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับผม มาอาบน้ำยามเย็นเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาอาบเหมือนเดิม โอ้ว้าว วันนี้มีขัดผิวด้วย วันพรุ่งนี้ จะได้ออกงานแล้วนะครับ แห่บุญบวชนะครับ ที่บ้านทลาดครับ วันนี้ก็ขัดสีชวีวันหน่อยนะครับ เพื่อความสวยความงามของน้องๆ อยู่กับสระน้ำใหญ่เลยนะครับ มีสระน้ำเป็นของตัวเอง <laughs> โอ้ มาว่ายน้ำเล่นด้วยกันเด้อ เอาแล้ว สนุกเขาละครับ เป็นความสุขนะครับ ของแม่ขันกับลูกนะฮะ เป็นความสุขของเขา สุขกายสบายใจที่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ โอ้คลื่น ซัดกระหน่ำเลยนะครับ คลื่นแรงมากครับไม่ขัน <laughs> ท่าน้ำที่นี่ลงประจำทุกๆวันนะครับ ก็จะเล่นน้ำก็จะเข้ามาหาลูกตลอดเลยนะครับ เอาแล้วเอาแล้วลอยเล่นน้ำแล้ว ลูกพายลอยน้ำแล้วนะครับ ลอยยังไงลอยกระโดด <laughs> มีลอยน้ำออกกำลังกายด้วยนะครับ ในขันก็กลัวลูก จะจมน้ำนะครับก็ติดตามตลอดนะครับตามตัว แจเลยนะครับ ขัดเนื้อขัดตัวขัดผิวพรรณ ให้สวยงามเพื่อจะได้ออกงานนะครับ สุขใดไหนจะเท่าอยู่ด้วยกัน <laughs> ไม่ขันนี่ไม่ทิ้งห่างลูกพายได้เลยนะครับ วันนี้ก็เกือบจะค่ำนะครับแต่แดดแรงมากนะครับวันนี้แดดแรงมากนะครับ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ได้เวลาเข้าบ้านแล้วนะครับ กินบ่แม่ขัน กอไผ่ช่วยชีวิต ของน้องๆช้างของเรา <laughs> มาทุกวันกินทุกวันนะครับนี่ ใครมาก็ได้กินหมดนะครับ โอ้โหเปิดคอขึ้นนะฮะโอ้โห น่าจะอร่อยนะครับ ไปแล้วนะ โอ้โหอิ่มน้ำนะครับดูดูท้องนะโอ้โหจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วแม่ขันเอ้ย ช้างทลาดของเรานี่ เชือกไหน ที่ผอม เดี๋ยวคุณแม่ด่านะ <laughs> เลี้ยงช้างผอมไม่ได้นะครับ อาหารพร้อมเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ อาหารของเราพร้อม ดูครับ ลูกพายของเราแอคชั่นนะครับ นั่งจุ๋ยนะครับเรียกว่านั่งจุ๋ยนะครับ เท่มาก นี่สุดเท่สุดหล่อครับ ถ่าย ท่าหล่อนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ท่ากระชากใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นี่ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาให้กำลังใจมาดูคลิปย้อนหลังนะครับผม ก็ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับฝากเข้าไป กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขวัญหลายแม่ขันลูกพายมงคลน้อยครอบครัว ของเราก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย